สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกันในช่องไนท์channel นะจ๊ะ มื้อนี้ก็พากันมาหาเลาะทางหนูกับยายทำ ก็เห็นกันแล้วจ้ะเห็นกันมาเรื่อยๆแต่ว่าย่อมนี่มันหลายก็เลยพากันเลาะสองคนมื้อแลงสาวเด็กน้อยมานอนนะจ๊ะมื้อนี้เป็นวันที่ 21 ธันวาคมเด้อจ้ะ หลังจากที่ไปเก็บกับดักกุ้งมาแล้วก็กินข้าวอิ่มแล้วก็พากันมาหาเลาะทางหนูจ้ะ เดี๋ยวสิปักธงไว้แล้วจ้ะ นี่จ้ะ นุ่นยายทำ ดักน้ำกันหุ้นกันจ้ะ แต่ว่าเห็นทางหนูไว้เยอะเลยได้พี่น้อง เนี่ย ทางหนูรูหนูจ้ะพากันดัก มันกินมันกินมันกิน มื้อแลงจากสิพามาดักเด้อจ้ะ มานอนดักให้เด็กน้อยชาร์จไฟละ แม่น้อยกับปักธงมีแต่ทางหนูข้างในแต่เข้าไปเหยียบบ่ได้จ้าเพราะว่าเดี๋ยวหนูมันจะได้กินเนี่ยนี่รูหนู เนี่ย เต็มเลยเนี่ย นู่น นู่นจ้านู่น แม่น้องนายกับนายทำพากันปักธงไว้แล้วจ้ะเดี๋ยวจะมา ไปเช็คกับดักไป จะทางหนูเลยเนี่ย ทางหนูทั้งนั้นเลยแหละพี่น้องเนี่ย มื้อแลงพาเด็กน้อยมาดักเอา พากันเตรียมชาร์จไฟเตรียมเต้นแล้วจ้ะ เตรียมเต้นแล้ว โอเคขออนุญาตเสียบธงแล้วบัดนี้ เดี๋ยว เสียบธงให้มองนี่ก่อน ทำไปไกลแล้ว เสียบธงไว้นี่ก่อน โอ้ยธงขาด โอ้ย ขออนุญาตเลยจ้ะ ธงแล้วแล้วไปหนุ่มจะทางหนู เรื่อยๆ ทางเพิ่นนี่เนี่ย ทางข้างในก็เยอะนะ แต่จะปักไม่ได้ ก่อน ทางนี้อ่ะเริ่มบางแล้วมันอยู่ข้างในป่าเนี่ย มันอยู่ข้างในเลย แต่ว่าปักธงไว้พอรู้แล้วว่าเขตนี้ น้องไนท์สวัสดีครับ น้องไนท์ออก
ที่นั่นหนูขึ้นต้นไม้ต้นไหนมา
ต้นนี้ละเปล่าเนี่ยรูมันขึ้นอยู่เนี่ยมันมีโพรงด้วยในต้นไม้เนี่ย น้องไนท์เอามากางเต้นแล้วจ้ะเนี่ย ตอนนี้ก็จะ4 โมงกุญแจกุญแจ
เอาอยู่ไหนเล่าก็หนู
น้องไนท์กำลังกินข้าวเหนียวไก่ทอดห่อมานี่มานอนดักหนูกันเด้อจ้ะ นี่กับดักกับแม่ก็เตรียมแล้วนี่
อะไรมาห้อยไว้มันจะได้ตรง
นู่น ของยายทำอยู่กระสอบเขียวแต่ว่าดักหุ้นกันร่วมกันจ้ะ นู่นก็ยายทำเตรียมเสบียงมากับหลานคือกันนะนี่ก็มากับลูกมาเป็นเพื่อนกันจ้ะ น้องนายกางเต็นท์ของน้องนายเรียบร้อยแล้วน้องนายกำลังนั่งกินข้าวเดี๋ยวยายทำจะกางเต็นท์วันนี้ก็สองยายก็สิออกกระดักหนูจ้ะวันนี้ น้องนายเฝ้าเต็นท์เฝ้าอีกา เดี๋ยวจังไปชมตอนดักหนูนะจ๊ะ
ดักไม่ดี
ก็กลัวมันลั่นโกน
เออนั่นละ
นี่แหละคือไม่เป็นไง ขยับธงไหม
นี่มัดติดนี่นะ
ขยับธงไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ
เราจำได้
ก็จะมีข้างหลังนะมีรูนะยังสวย นะเห็นไหมแล้วเธอไปทางนู้นที่ธงนุชปักไว้น่ะ
นี่ลงมาอันเดียวกัน
อันเดียวไหม
อันเดียวกัน
นั่นแหละนั่นแหละมันมีรูเยอะ อันนี้จะเป็นมือดัก ใช่ไง มาที่ไรก็ตะก้อนก็มีแต่พ่อน้องไนท์อันนี้ยายทำนะจ๊ะจะเป็นเซียนดัก น้องไนท์กับแม่จะเป็นลูกมือเด้อจ้ะพ่อแม่บ่เคยดักมีแต่มาป้ากับพ่อก็คือ นี่เลย เก็บภาพบรรยากาศตอนดักกับแค่นี้เด้อจ้า นี่มานแล้ว ยังบ่ทันมืดเลยยังดักกับบ่เสร็จเลยจ้ะ มันมานจ้ามันมานหนูยายทำมาแกะแล้วเดี๋ยวต้องเป็นยายทำวางมันมานเด้อ
นี่ยังไม่มืดเลยนะเนี่ย
ยังไม่มืดเลยยังไม่ดักไม่เสร็จเลย
ตรงไหนลูก
นั่นแหละนะนี่รอยนี้นี่ ติดดังแก๊บเลยดิ้นพวดพวดพวดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเช็ดเลือดกันสักหน่อยกัน
อาเช็ด
มันเห็นโทษเด้อ
แต้มที่สองแต้มที่สอง <laughs> ยังไม่มืดเลยแต่กลับมืดแล้วจ้ะ
ยัง ไม่มืดเลยเพิ่งกลัวหัวค่ำอยู่เลย
นี่สองสองแต้มที่สองอ้าวมันหมานกันจ้าพวกเรา ให้สมกับที่มาค้างคืนค้างแรม
ตรงนี้ก็น่าวางที่ดินแถบ
หมดแล้วแหละ
หมดแล้ว
อ่ะตามนั้นแหละ
ตรงนี้เธอ ตรงนี้จะมาหรอ
นั่นแหละซุกเข้าไปเท่านั้นแหละ วางแทนแล้วจ้ะไปพักกินข้าวกินปลากันไป นี่จ้ารอบนี้ก็ได้อีกแล้วจะมัดเลาะนี่จ้ะเอาไปนะทำแกะค่ะ น้องนายจับหนูออกลูกไหนน้องนายโชว์หนูหน่อย นี่โอ้พากันมาเลาะด้วยจ้ะแต้มที่สองของการเลาะกลางคืนจ้ะ แต่แต้มเนี้ย
ดูนะ
แล้วธงอยู่เนี่ย
ดูดิ
เดี๋ยว ยัง เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งก่อนด้วย
เอาอยู่ดีๆกัน
มานกันมาเรื่อยๆจ้ะ
ตรงนั้นก็มีไงน้องนาย
น้องนายบอกตรงนี้มี ไหนไม่รู้นะ
เนี่ย
นี่นะทำ นี่ตัวหนึ่งอุ้ยกลับหงายท้องเลยเด้อ
ค่อยดูให้ทั่วถึง
เออเราต้องดูฝั่งนู้นเดี๋ยวนุชเดินดู
โอ้ย
นี่ มดนะ อึ๊บเออ
ถ้ามั่นใจกับเลขเนี่ย เพราะว่ามันนั่นมันมาตรฐานดี
<laughs> นี่ หมานอยู่จ้ะอ่ะน้องไนลูก
มา
อันนี้รอบแรกค่ะนี่รอบแรก นี่ โอเค 6 โมงกว่าแล้วไปเก็บกลับมาละ รอบเช้า <laughs> รอบดึก รอบดึกก็จัดไปสาม รอบเช้า สิพากันเก็บข้าวเก็บของกลับแล้ว ขอทำหนูก่อนจ้ะ เก็บของก่อน ก็อย่าลืมนะคะ ท่านใดผ่านก็มาเห็นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไนท์channel เด้อจ้า คลิปนี้ก็พาพี่น้องมานอนดักหนู มาเท่ากับว่ามาปิกนิก มาหาอยากหากินนะพี่น้อง ก็หมานอยู่จ้า ก็ได้หนูไปก็ได้เฮ็ดกับข้าวกันอยู่ คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ
สวัสดี
ครับ หนูที่ได้แล้วนะจ้า ที่อันนี้แบ่งกับยายทำมาแล้วจ้ะ ก็ได้คนละหลายโตอยู่จ้ะ พอได้อยากได้กินนี่จ้ะ จ้ะ ยอดผลงานที่ดักหนูเมื่อคืนจ้า